สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ต่ายก็ได้ไปเจอคลิปของเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งเป็นคลิปการแข่งขันพิเศษระหว่างทีม Wonder Dog กับทีมจองกวนจังเรสปาร์คนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เน้นบทบาทของพโยซึงจูค่ะ เขาก็ได้ตั้งชื่อคลิปเอาไว้นะคะว่าพโยซึงจูเก่งวอลเลย์บอลนะคะ หรืออาจจะแปลให้มันแบบดู smooth กว่านี้ก็คือพโยซึงจูคนเก่งของทีมประมาณนี้นะคะ ก็พอได้เข้าไปชมคลิปนะคะของเกาหลีใต้ที่เขาได้เผยแพร่ออกมานะ ปรากฏว่าเห็นคอมเมนต์เยอะมากค่ะว่าคนเข้ามาชื่นชมพโยซึงจูมากๆหลายๆคนก็ชื่นชมเธอนะคะว่าเธอนั้นมีเกมรับที่ดี แล้วก็มีเกมรุกที่เฉียบคมด้วยนะคะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยหลายคนแต่เชื่อว่ารู้จักพโยซึงจูดีค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยก็เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมอยู่ในทีมเดียวกันกับชมพู่พรพรรณเกิดปราดสังกัด ไอ บี เค Altos นะคะในช่วงที่ชมพู่ไปเล่นอยู่ที่ลีกเกาหลีใต้นะ และพโยซึงจูเนี่ยก็เคยร่วมทีมกับจองกวนจังเรสปาร์คค่ะ เคยทำงานร่วมกันกับโค้ชโคฮีจินด้วยนะคะ แล้วการมาเจอกันครั้งนี้ระหว่างทีม Wonder Dog กับทีมจองกวนจังเรสปาร์คเนี่ยก็เหมือนกับได้หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งต่ายก็มองว่ามันมีนัยสำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่าโค้ชเก่าของตัวเองเนี่ยก็จะมาสู้มาแข่งขันกับทีมของตัวเองในครั้งนี้นะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลนัดพิเศษที่จัดขึ้นในรายการนั้นเป็นหนึ่งในเกมโชว์กีฬาค่ะที่แฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ต่างตั้งตารอค่ะ เพราะนอกจากจะได้เห็นนักกีฬาหญิงระดับลีกอาชีพมาลงสนามจริง แล้วก็ยังได้เห็นบทบาทของคิมยอนคยองในฐานะโค้ชครั้งแรกด้วยนะคะ ซึ่งรายการนี้เนี่ยมีเรตติ้งที่ดีมากๆของทางฝักฝั่งเกาหลีใต้นะ และในแมตช์นี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดไม่ใช่แค่แท็กติกของโค้ชคิมยอนคยองเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่สิ่งที่สื่อของเกาหลีใต้ต้องการจะบอกให้กับแฟนวอลเลย์บอลได้เห็นก็คือความยอดเยี่ยมแบบรอบด้านของพโยซึงจู นักกีฬาที่สวมเสื้อหมายเลข สิบเก้า ผู้ที่แฟนๆเนี่ยต่างก็ชื่นชมเธอค่ะว่าพโยซึงจูคือเครื่องจักรของทีม Wonder Dog หรือบางคนเนี่ยก็บอกว่าเธอทำทุกอย่างจริงๆ ทั้งตบ ทั้งรับ ทั้งช่วยทีมในจังหวะสำคัญสำคัญค่ะ ในคลิปที่ต่ายได้หยิบยกเอามาให้แฟนวอลเลย์บอลได้รับชมกันเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นภาพของพโยซึงจู ซึ่งยืนประจำตำแหน่งในชุดสีส้มของ Wonder Dog ค่ะ สีหน้าของเธอนั้นก็มีความมุ่งมั่นอยู่แล้วนะคะ คือเธอเนี่ยเป็นคนที่มี passion สูงอยู่แล้วในการแข่งขันวอลเลย์บอลนะและแม้ว่าจะเป็นแมตช์โชว์นะคะ แต่ความทุ่มเทของเธอนั้นก็คือจริงจังเกินร้อยเลยค่ะจองกวนจังเรสปาร์คนั้นส่งบอลเข้ามาอย่างดุดันค่ะ ขึ้นบล็อกเร็วค่ะ กดโทนของเกมให้แรงตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะคะ แล้ว Wonder Dog เองก็ตั้งระบบรับที่แน่นมาก โดยเฉพาะพโยซึงจู ซึ่งเป็นด่านหลักเลยนะคะหนึ่งในฉากที่ชัดเจนที่สุดคือภาพที่พโยซึงจูนั้นพุ่งไปช่วยรับบอลแบบที่เธอนั้นไม่ลังเลเลยค่ะในวินาทีที่หลายคนมองว่าบอลเนี่ยมันน่าจะตกไปแล้วแหละแต่เธอก็กลับพุ่งหาบอลนะคะสปิริตของเธอนั้นสูงมากๆเปิดตัวขึ้นมารับบอลอย่างสง่างามค่ะทำให้คนในสนามเนี่ยชื่นชมเธอมากๆนะคะซึ่งในคลิปวิดีโอที่ต่ายเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเขาก็ขึ้นเป็นภาษาเกาหลีด้วยนะคะแปลได้ว่าต้องช่วยให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามต้องลองดูนะคะซึ่งนี่มันอาจจะเป็นความรู้สึกของพโยซึงจูที่สะท้อนออกมาให้พวกเราได้เห็นกันก็ได้นะคะหลายคอมเมนต์ค่ะชื่นชมนะคะว่าพโยซึงจูเนี่ยเป็นคนที่ทีมสามารถไว้ใจได้มากที่สุดในจังหวะที่เจอกับสถานการณ์คับขันนะคะแล้วก็แฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้บางคนก็บอกว่าความขยันของเธอคือพลังของ Wonder Dog ค่ะ ในช่วงกลางเกมนะคะพโยซึงจูเดินออกมาค่ะเพื่อที่จะเตรียมเสิร์ฟนะคะสีหน้าก็มั่นใจเลยทีเดียวจังหวะการโยนบอลก็นิ่งมากนะคะพโยซึงจูก็มีช่วงที่ไปเหลือบมองกับโค้ชในทีมของตัวเองก็คือโค้ชคิมยอนคยองโค้ชคิมยอนคยองยืนด้านข้างพร้อมกับบอร์ดค่ะแล้วก็ส่งสัญญาณไปนะคะว่าให้เล็งไปที่ตำแหน่งสามทันทีที่พโยซึงจูทำตามคำสั่งของโค้ชนะคะบอลก็พุ่งแรงแล้วก็แม่นค่ะระบบรับของเรสปาร์คนั้นเสียจังหวะค่ะทำให้ Wonder Dog ได้คะแนนสำคัญในช่วงนี้และก็สามารถรักษาความห่างของแต้มไว้ได้ค่ะภาพนี้ทำให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยพูดเลยนะคะว่านี่มันคุณภาพเลยนะคือโค้ชสั่งแบบไหนทำได้แบบนั้นนะคะบางคนก็คอมเมนต์ด้วยค่ะบอกว่าแม้ว่ามันจะเป็นเกมโชว์แต่เธอนั้นดูจริงจังมากๆเลยทีเดียวค่ะ มีหลายช็อตมากๆนะในคลิปที่เราจะเห็นได้ว่าพโยซึงจูนั้นอ่านเกมเร็วมากค่ะมองบล็อกมองมุมตบของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ขยับตัวไปรอรับบอลก่อนที่บอลจะมาถึงด้วยซ้ำค่ะโดยเฉพาะช็อตที่จองกวานจังเรสปาร์คตบทะลุบล็อกมาอย่างหนักหน่วงค่ะพโยซึงจูก็ย่อตัวลงแล้วก็รับบอลเด้งได้แบบเป๊ะๆเลยนะคะทำให้บอลเนี่ยไปเข้า setter zone สามารถที่จะตั้งเกมสวนกลับได้ในทันทีค่ะผู้บรรยายชาวเกาหลีใต้สองคนที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะคะก็ได้พูดด้วยนะคะว่าพโยซึงจูนั้นกลายเป็นคำตอบของทีมไปแล้วจริงๆไม่ว่าจังหวะไหนถ้าเธอยืนอยู่ตรงนั้นทีม Wonder Dog ก็จะมั่นใจได้ว่าบอลเนี่ยไม่ตกพื้นแน่นอนนี่ก็คือเอ่อคำพูดของพิธีกรสองคนนะคะที่เขาพากเกมระหว่างการแข่งขันนะ ในช่วงต่อมาค่ะจองกวนจังเรสปาร์คนะคะถือว่าเป็นทีมที่มีผู้เล่นที่แข็งแกร่งค่ะสามารถที่จะตบสวนได้หลายจังหวะเลยทีเดียวแต่ Wonder Dog ก็อ่านเกมได้ดีค่ะโดยเฉพาะช่วงที่พโยซึงจู ที่อยู่ทั้งด้านหน้าเน็ตนะคะแล้วก็แดนหลังเนี่ยเธอก็ตะโกนบอกเพื่อนตลอดค่ะว่าให้ขยับให้ปรับตำแหน่งนะคะเธอเป็นทั้งกัปตันทีมเป็นทั้งมือรับเป็นทั้งมือรุกค่ะเป็นทั้งคนคุมเกมค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็คอมเมนต์กันเลยนะคะว่าพโยซึงจูนั้นดูจริงจังมากๆแล้วก็มีความเป็นผู้นำมากๆเลยเมื่อถึงแต้มสำคัญในช่วงท้ายเซตสี่นะคะ scoreboard เนี่ยมันก็ขึ้นว่าเรสปาร์คเนี่ยอยู่ที่สิบหกทาง Wonder Dog เนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ Wonder Dog นั้นเล่นได้อย่างมั่นใจค่ะแล้วพโยซึงจูก็คือแกนหลักของทีมทำให้โมเมนตัมเนี่ยไม่ตกเลยนะคะเมื่อการแข่งขันจบลงค่ะชัยชนะตกเป็นของทีม Wonder Dog ค่ะซึ่งเป็นทีมของคิมยอนคยองแล้วก็ในคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยแฟนๆต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าพโยซึงจูเล่นได้ดีจริงๆการอ่านเกมของเธออยู่ในระดับโปรจริงๆหรือบางคนก็คอมเมนต์นะคะว่าเธอนั้นไม่น่าจะ retire ตัวเองเลยอยากจะเห็นเธอลงแข่งในลีกอาชีพอีกหรือบางคนก็คอมเมนต์นะคะว่าทำไมเธอถึงไม่ได้เป็นตัวหลักของสโมสรนะประมาณนี้นะคะ หลังจากช่วงจบเกมการแข่งขันที่เข้มข้นค่ะภาพก็ตัดมาที่ฉากของพโยซึงจูที่ได้ยืนพูดคุยกับโค้ชโคฮีจินนะคะซึ่งเป็นโค้ชของทีมจองกวนจังเรสปาร์คเป็นโค้ชของทีมคู่แข่งนะโค้ชโคฮีจินกับพโยซึงจูนั้นเคยร่วมงานกันมาก่อนในลีกอาชีพนะคะแล้วในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะที่โค้ชเนี่ยแตะมือกับพโยซึงจูค่ะแล้วก็พูดคุยกับพโยซึงจูด้วยน้ำเสียงที่เอ็นดูค่ะเพราะว่าโค้ชก็คงได้เห็นแล้วว่าพโยซึงจูนั้นคือนักกีฬาที่ทุ่มเทมากๆไม่ว่าจะผ่านอาการบาดเจ็บมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะคะแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังสู้เต็มที่แล้วก็ได้โชว์ศักยภาพให้กับทุกคนได้เห็นนะคะโค้ชก็ได้ทักทายด้วยนะคะว่าสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีจังหวะที่การพูดคุยนั้นดูเหมือนกับคนในครอบครัวเลยนะคะคือโค้ชเนี่ยก็เป็นห่วงแล้วก็บอกให้พโยซึงจูนั้นดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีเพราะทุกคนนั้นก็ห่วงเรื่องอาการบาดเจ็บของเธอนะแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็บอกว่ามองเห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่าพ่อคนหนึ่งที่กำลังเป็นห่วงลูกสาวของตัวเองนะคะบางคนก็คอมเมนต์นะคะว่าแม้ทีมของโค้ชจะแพ้แต่โค้ชเนี่ยก็ดูเป็นห่วงพโยซึงจูจริงๆหลังจากนั้นค่ะโค้ชเนี่ยก็ได้ทิ้งท้ายบทความด้วยนะคะบอกว่าถ้ามีอะไรก็ติดต่อมาได้เสมอนะมาหาได้อย่างสบายใจเลยไม่ต้องเกรงใจค่ะมันก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของคนในวงการกีฬาที่แม้จะแยกย้ายไปอยู่กันคนละทีมแล้วแต่ความผูกพันที่มีต่อกันก็ยังเหมือนเดิมนะคะพโยซึงจูก็พยักหน้ายิ้มแบบจริงใจนะคะแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความอบอุ่นที่เธอได้รับจากโค้ชนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นช่วงบรรยากาศที่แฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้นั้นได้เห็นแล้วก็ประทับใจก็มีคนคอมเมนต์เยอะเลยค่ะบอกว่าโค้ชโคแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมงานกับพโยซึงจูแล้วแต่โค้ชก็ยังมีความเอ็นดูเอาใจใส่อดีตนักกีฬาที่อยู่ในทีมของโค้ชเป็นอย่างดีแล้วก็ให้การอบรมให้การแนะนำเป็นอย่างดีความรู้สึกเหมือนพ่อกับลูกประมาณนั้นนะคะหลายๆคนก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าภาพนี้อบอุ่นมากๆเหมือนคนในครอบครัวกีฬาที่คอยดูแลกันเสมอนะ นี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่แฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้นั้นได้ชื่นชอบได้คอมเมนต์นะคะการจัดรายการพิเศษนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ถูกอกถูกใจแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้อย่างมากค่ะยิ่งมีนักกีฬาดังๆอย่างพโยซึงจูมาร่วมเล่นด้วยนะคะมันก็ทำให้กระแสเนี่ยดีมากๆยิ่งไปกว่านั้นโค้ชคิมยอนคยองซึ่งมารับบทบาทใหม่ทำหน้าที่เป็นโค้ชหน้าใหม่ก็ยิ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีด้วยค่ะแต่ก็หยิบยกเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับฟังกันนะคะเพื่อนๆคิดเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ